พามาดูภายในของแอมป์วินเทจอายุ 50 ปีนะครับ LUXMAN L-308 นะครับ ตัวนี้เป็นแอมป์กล่องไม้นะครับ ตัวนี้ทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ อาการก็คือไฟรั่วออกลำโพงนะครับ เสียงดังโคกคากนะครับก็ซ่อมเรียบร้อย ชุดนี้ก็จะเป็นชุด preamp และ pre-tone ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดภาคจ่ายไฟย่อยนะครับ ภาคจ่ายไฟหลักตัวใหญ่ใช้ C ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับเบลเลอร์นะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นภาคขยายซ้ายและขวานะครับ ใช้จานบินนะครับ ภาค phono ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็จะพลิกออกมาให้ดูนะครับว่า นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ กล่องไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะสามารถปรับไฟได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ใช้งานได้ทั่วโลกนะครับ การตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดนะครับ recap เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ที่รั่วล้างให้สะอาดนะครับ รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับกำลังขับอยู่ที่ 55 วัตต์บวก 55 วัตต์นะครับนั้นจะผ่านกาลเวลามานานเราก็สามารถซ่อมให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยภาคขยายต่างๆซ้ายและขวาเรา recap ให้เรียบร้อยเป็นทรานซิสเตอร์ที่รั่วเปลี่ยน R ที่ยืดปรับกระแสใหม่ให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ตามปกติและเสียง